ใครที่ยังลังเลอยู่นะคะ ว่าจะไปดู F1 ที่สิงคโปร์ดีไหมเนี่ยเฟิร์นทำคลิปสั้นๆ ซึ่งเป็นคลิปนี้มาไว้ให้นะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ ซึ่งมีทุกๆ แง่มุมเลยนะคะ ตั้งแต่เรื่องของราคาเรื่องของการใช้ชีวิตการเดินทางต่างๆนะคะ อยากให้ทุกคนฟังให้จบ แล้วก็เก็บข้อมูลไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับเฟิร์นเนี่ยนะคะรู้สึกว่า race ที่สิงคโปร์เนี่ยมันมีความเจ๋งแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของมันอยู่นะคะ เพราะว่าเขาเป็นการแข่งขัน F1 ตอนกลางคืน สนามแรกในประวัติศาสตร์ชาติ F1 เลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาจะมีความ iconic ของเขา ถ้าทุกคนไปสังเกตเรื่องของชื่อ username ของเขานะคะ ตามโซเชียลมีเดียต่างๆ เขาจะไม่ใช้คำว่า Singapore Grand Prix เขาจะใช้คำว่า F1 Night Race คือมัน iconic มากนะทุกคนเรื่องนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เฟิร์นรู้สึกว่า เอ้ย ตอนแรกอะเราไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นอะไรที่มัน iconic ขนาดนั้น แต่พอเราไปเห็นกับตาเรารู้สึกว่ารถ F1 ภายใต้แสงไฟเป็นพันๆดวงอะมันสวยมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นประทับใจกับการไปดู F1 ที่สิงคโปร์มากเนี่ย คือมันเป็น street circuit สนามมันแคบมาก แล้วตัว stadium ที่เรานั่งเนี่ย มันอยู่แทบจะติดกับสนามเลยทุกคนเห็นรถชัดมาก บอกตรงๆว่าเห็นชัดมากจุใจสุดๆ แต่เฟิร์นก็เข้าใจนะว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าเออทำไมต้องเป็นสิงคโปร์ทำไมถึงไม่ไปดูที่จีนหรือว่าญี่ปุ่น อย่างญี่ปุ่นไปปุ๊บได้ดูซากุระด้วยอะไรเงี้ยอะประเด็นคือหนึ่งเลยนะคะ สิงคโปร์เนี่ยเฟิร์นรู้สึกว่าเดินทางง่าย คือเรานั่งเครื่องบินไปเนี่ยชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงถึงละ อย่างเฟิร์นเนี่ยปีที่แล้วที่ไปกับทัวร์ใช่ไหมคะพอลงเครื่องแล้วเนี่ยเฟิร์นก็นั่งรถนะคะ เข้าไปเช็คอินที่โรงแรมหลังจากนั้นเนี่ยเฟิร์นเดินออกมาเนี่ยเฟิร์นสามารถขึ้นรถบัสหรือว่าขึ้นรถไฟใต้ดินนะคะ ไปที่สนามเพื่อไปดูการแข่งขันได้เลย โดยที่แบบมันสะดวกมากๆ แล้วใช้เวลาน้อยมากนะคะ ถ้าเทียบกันกับตอนที่เฟิร์นไปดูที่ซิลเวอร์สโตนเงี้ยทุกคนคือต้องบอกว่าไปถึงปุ๊บกว่าจะปรับ jet lag กว่าจะนู่นนี่นั่นกว่าจะเดินทางไปถึงสนามกว่าจะอะไร คือมันเสียเวลาเยอะมากนะคะ แล้วตอนกลับมาไทยอย่างเงี้ยคือเฟิร์นต้องลางานเผื่อไว้ สอง วันอะเพราะว่าแบบ jet lag คือแบบไม่ไหวแล้วนึกออกไหมแต่ไปสิงคโปร์เราตัดปัญหาเรื่องพวกนี้ไปได้เลยสำหรับใครที่รู้สึกว่าเออกลัวลางานไม่ได้อะค่ะ ไปวันศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วจะต้องลาวันจันทร์ลาวันพฤหัสกลัวไม่ได้ สิงคโปร์คือคำตอบค่ะ เพราะว่ามันเดินทางไม่เหนื่อย มันเดินทางง่ายเดินทางสะดวกในประเทศเขาเองก็เดินทางสะดวกมากๆไม่เหนื่อยเลยค่ะ เรื่องต่อมานะคะจะเป็นเรื่องคอนเสิร์ตที่มีแสดงใน circuit นะคะทุกคนต้องบอกว่าสนามแข่ง F1 ทั่วโลกเนี่ยเขาจะมีโซนกิจกรรม แล้วก็มีโซนคอนเสิร์ตใหญ่อะไรอย่างเงี้ยของเขาอยู่แล้วนะคะ ซึ่งที่สิงคโปร์เองเนี่ยก็มีเวทีคอนเสิร์ตใหญ่นะคะแล้วก็จะมีเวทีคอนเสิร์ตเล็กๆ มีลานกิจกรรมทุกอย่างเหมือนกัน แต่อีเวทีใหญ่ที่สิงคโปร์เขาทำถึงมากทุกคนเพราะอะไร เพราะว่าเขาเป็นคนเอเชียเหมือนเรา ความจึ้งคืออย่างเช่นปีนี้นะคะ ปี สองสิบห้า เขาดึงตัว G-Dragon มาได้ ซี แอล ก็มานะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีศิลปิน K-pop ท่านอื่นๆนะคะ รวมถึงศิลปินนานาชาติอีกมากมาย ปีนี้มี Foo Fighters ด้วยนะคะ อย่างปี ยี่สิบสี่อย่างเงี้ยที่เฟิร์นไปอ่ะวงโปรดของเฟิร์นก็มานะคะ ก็คือ One Republic นั่นเองค่ะทุกคนซึ่งแบบ fulfill มาก ซื้อตั๋วไปดูรถ แต่ได้ไปดูคอนเสิร์ตหนึ่งชั่วโมงครึ่งฟรีๆ วงเดียวนะหนึ่งชั่วโมงครึ่งนอกนั้นก็คือขึ้นมากันทีนึงก็หนึ่งชั่วโมงครึ่งหนึ่งชั่วโมงครึ่งเหมือนได้ดูคอนเสิร์ตแบบ ultimate อะทุกคน อันนี้เป็นเรื่องที่เฟิร์นรู้สึกว่าสิงคโปร์ทำดีทำถึงนะคะ ตอนที่เฟิร์นไปที่อังกฤษเนี่ยเฟิร์นรู้สึกว่าศิลปินที่ขึ้นมามันก็ดังในฝั่งของเขาอะแต่เราที่เป็นคนเอเชียคือเราไม่อินไงนึกออกปะแต่สนามที่สิงคโปร์เฟิร์นรู้สึกว่าตัวเลือกที่เขาเลือกมาเราอิน แล้วเราก็แบบ enjoy กับมันได้อย่างเต็มที่ อีกสิ่งหนึ่งเลยนะคะที่เฟิร์นชอบมากๆที่สิงคโปร์เนี่ยเพราะว่ามีบริการแบบทัวร์เขาจองให้ทุกอย่าง ต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยเฟิร์นไปกับทัวร์นะคะเขาสปอนเซอร์เฟิร์นไปนะคะทุกคน ใครอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับทัวร์ที่ไปดู F1 ที่สิงคโปร์เนี่ยเฟิร์นใส่รายละเอียดไว้ให้ที่ description แล้วนะคะ ลองกดไปสอบถามเขาได้ ซึ่งข้อดีของบริการแบบนี้คืออะไรรู้ไหมทุกคน เราไม่ต้องจองอะไรเองเลย เราไม่ต้องทำ research เลยว่าฉันต้องไปนอนโรงแรมไหน โรงแรมนี้ดีไหม อยู่ย่านไหน ต้องจองตั๋ววันไหนไปยังไง ถอดสมอง ยื่นเงินให้เขา โอนเงินให้เขา จบ จบเลยคือเฟิร์นพูดคำนี้บ่อยมากว่า การที่มีบริการแบบนี้ที่เขาจองให้เราทุกอย่างตั้งแต่ตั๋วเครื่องบินที่พักตั๋ว F1 นะคะ ทุกคนจองให้หมดเลยเนี่ยมันดีสำหรับคนแบบเฟิร์นมากเพราะเฟิร์นทำงานเยอะเฟิร์นไม่มีเวลามานั่งทำ research เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เฟิร์นทำอ่ะคือแค่แพ็คกระเป๋าแล้ววันเดินทางเฟิร์นยกกระเป๋าไปที่สนามบินเช็คอินได้เลย ทางทีมเขาเนี่ยจะเตรียมเอกสารทุกอย่างใส่ซองแยกไว้ให้เป็นรายคน เราถือแล้วก็เช็คบิลขึ้นเครื่องไปดู F1 ได้เลย แต่ถ้าเทียบกันอ่ะเฟิร์นเทียบให้ฟังนะ อย่างเช่นการที่เฟิร์นไปดูที่ Silverstone เนี่ยเฟิร์นจะต้องมานั่งเปรียบเทียบเองทุกอย่างนะคะ อย่างเช่นฉันจะต้องพักตรงนี้ไหมหรือควรจะพักตรงนี้ แล้วถ้าเกิดว่าโรงแรมกับตั้งแคมป์ราคาต่างกันเท่าไหร่การเดินทางอะไรเป็นยังไง ตั๋วเครื่องบินก็ต้องจองเองวีซ่าก็ต้องทำเองนะคะทุกคนแต่ที่สิงคโปร์มันไม่มีวีซ่าเนาะแต่นี้พูดให้ฟังเออแล้วก็แบบทุกอย่างคือเราต้อง plan เองหมดเลย ซึ่งมันใช้เวลานานมากเชื่อไหมว่ากว่าเฟิร์นจะจองทุกอย่างครบว่าเฟิร์นใช้เวลาประมาณห้าเดือนอะทุกคน ซึ่งแบบ oh my god กินเวลาชีวิตฉันไปเยอะมาก ถ้าที่อังกฤษมีบริการทัวร์ที่จองแบบนี้ให้เฟิร์นก็จะใช้บริการแบบนี้เหมือนกันเพราะมันสะดวกจริงๆ นอกจากนี้นะคะบริษัททัวร์ที่เฟิร์นไปด้วยเนี่ยเขามีบริการเสริมคือเราสามารถจ่ายเงินเพิ่มอีกนิดนึง แล้วเขามีไกด์ที่พาเราเที่ยวสิงคโปร์ก่อนที่จะกลับไทยให้ด้วยนะคะทุกคนซึ่งซึ่งเฟิร์นรู้สึกว่าเออมันคุ้มเพราะปีที่แล้วเฟิร์นลองเที่ยวเองละหลงเมอร์ไลออนอยู่ข้างๆ แต่ฉันนั่งรถไปลงฝั่งตรงข้าม ฉันมองกลับมาทีอะทำไมเมอร์ไลออนมันอยู่ตรงที่ฉันเคยอยู่วะเอองง ปีนี้ก็เลยจะไปแบบที่มีไกด์นะคะ เขาแบบพาเที่ยวด้วยจะได้ไม่หลงอีกค่ะ All in all เลยนะคะเฟิร์นรู้สึกว่าสิงคโปร์มันเหมาะมากกับคนที่แบบไม่เคยไปต่างประเทศ หรือว่าไม่เคยไปดู F1 ที่ไหนมาก่อนเลย เพราะว่าเรื่องภาษามันแบบโอเคมาก เราไม่ต้องปวดหัวกับภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนนึกออกปะเราพูดภาษาอังกฤษได้เลยนะคะ การสื่อสารมันค่อนข้างง่าย แล้วก็มีบริการทัวร์ที่เขาจองให้ทุกอย่าง แล้วไม่ต้องมานั่งเสียเวลาจองเอง ไม่ต้องมานั่งเปรียบเทียบต่างๆนะคะ จ่ายแล้วจบจริงๆ อันนี้พูดจริงๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเฟิร์นรู้สึกว่าสิงคโปร์มันจึ้งมันเลิศโดยเฉพาะคอนเสิร์ตมันทำถึงมันเลิศมาก